นิทานอีสป เรื่อง ฝูงกากับเหยือกน้ำ กาลครั้งหนึ่ง มีฝูงกากลุ่มหนึ่งบินเกาะกลุ่มกันมา โดยมีแม่กาและลูกกา ซึ่งฝูงกาเหล่านี้บินมาเพื่อหาอาหาร โดยทั้งวันยังหาอาหารไม่เจอเลย เมื่อหาอาหารไม่ได้ และด้วยความเหนื่อยล้า ฝูงกาทั้งหมดจึงบินร่อนลงมาเกาะกิ่งไม้แห้ง เหล่าลูกกาต่างบอกกับแม่กาว่า แม่จ๋า หนูหิวน้ำจังเลย แม่กาเมื่อรู้ว่าลูกๆหิวน้ำก็ไม่รู้จะไปหาน้ำที่ไหนมาให้ลูกๆดื่มได้ ลำพังตัวมันเองก็แทบจะแย่เหมือนกัน ทันใดนั้นเองแม่กาเหลือบไปเห็นเหยือกน้ำตั้งอยู่ไกลออกไปจากตัวมันไม่มาก เมื่อมันเห็นดังนั้นจึงได้บอกกับลูกๆของมันทันที ลูกๆเอ๋ยแม่เห็นเหยือกน้ำอยู่ตรงนั้นแหละ เหล่าลูกกาเมื่อเห็นแม่บอกมันจึงบินไปที่เหยือกน้ำด้วยความหิวกระหายทันที เมื่อมาถึงเหยือกน้ำเหล่าลูกกาไม่สามารถจะจิกน้ำขึ้นมาจากเหยือกดื่มได้ แม่กาเมื่อเห็นลูกๆไม่สามารถดื่มน้ำได้ก็รู้สึกสงสาร และก็มีความคิดขึ้นมาทันที มันจึงพูดกับลูกๆของมัน ลูกๆ ถ้าพวกเจ้าอยากดื่มน้ำละก็ ให้ไปหาก้อนหินมาหย่อนใส่ลงไปในเหยือกน้ำสิ ลูกกาจึงไปคาบก้อนหินตามที่แม่ของมันบอก และบินกลับมาหย่อนก้อนหินลงไปทีละก้อนสองก้อน ไม่นานก้อนหินที่เหล่าลูกกาหย่อนลงไปในเหยือกน้ำก็เต็ม แล้วน้ำก็ล้นขึ้นมาทันที ในที่สุดเหล่าลูกกาทั้งหลายจึงได้ดื่มน้ำที่พวกมันช่วยกันตามที่แม่กาแนะนำกันอย่างสบาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการใช้ไหวพริบ สติปัญญาและความเพียรพยายาม ย่อมนำพาไปสู่ความสำเร็จ